สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็นะคะจะพาทุกคนนะคะมากินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะข้าวเหนียวมะม่วงตัวนี้นะคะพอดีนุชเนี่ยซื้อข้าวเหนียวมาแล้วนะคะเขากวนเรียบร้อยแล้วนะคะทำเรียบร้อยหอมอร่อยเขามูนมาเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้นะคะเราก็มีหน้าที่แค่ปอกมะม่วงค่ะ มะม่วงตรงนี้นะคะก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเนื้อดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะเราก็มีหน้าที่นะคะในการปอกมะม่วงนะคะใส่จานนะคะแล้วก็เทข้าวเหนียวมูนเนี่ยใส่จานลงไปก่อนนะคะแล้วก็ดูวิธีการปอกนะคะคือมะม่วงสุกเนี่ยเปลือกก็จะบางมากเลยค่ะช่วงนี้นะคะก็กำลังฮิตอยู่ด้วยนะคะเราเห็นนะคะ ทานข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีนะคะนักร้องนะคะเล่นคอนเสิร์ตเราก็เลย เป็น เอฟ ซี นะคะก็ต้องอซื้อข้าวเหนียวมะม่วงนะคะมาทานด้วยนะคะหน้านี้เป็นหน้ามะม่วงสุกด้วยนะคะทุกคนเดินไปทางไหนนะคะก็จะเห็นร้านข้าวเหนียวมูนนะคะมะม่วงนะคะจากนั้นแล้วนะคะหลังจากที่เราใส่ข้าวเหนียวมูนนะคะในจานแล้วก็ปอกมะม่วงหนึ่งลูกนะคะซื้อมาเขาก็จะให้ ในปริมาณที่พอดีนะคะจากนั้นนะคะเพื่อความอร่อยเราก็จะราดกะทิลงไปค่ะทุกคนสุดยอดเลยนะคะน่ากินมากนะคะตรงนี้นะคะน่ากินสุดๆเลยนะคะ น้ำกะทิเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีความเค็มนิดๆนะคะเหมือนกับ ข้าวเหนียวมูนที่มีความหวานนะคะแล้วก็มะม่วงมีความหวานนะคะเพราะฉะนั้นก็จะตัดด้วยน้ำกะทิราดหน้าด้วยความเค็มนิดหน่อยนะคะแล้วร้านนี้นะคะเขาก็จะมีเมล็ดถั่วนะคะโรยให้ด้วยนะคะเอาละค่ะทุกคนค่ะได้เวลาชิมแล้วค่ะไม่อ้วนยังไงไหวคะตามกระแสนะคะน่าทานมากเลยนะคะช่วงนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะมารีวิวนะคะทานข้าวเหนียวมะม่วงให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะหิวแล้วก็ไปจัดเลยค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะดูว่าคลิปหน้านะคะนุชจะพาเพื่อนๆนะคะไปรับประทานอะไรดีนะคะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะขอไปรับประทานข้าวเหนียวมะม่วง หนึ่งจานทานหมดแน่นอนยัมมี่มากๆเลยค่ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน